เชิญค่ะ
การ Vibretion ของกุศลหมายถึงว่าการสั่นกระเพื่อม ของกุศล ที่เป็น resonance กับกุศลที่มันลึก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 ที่เราเคยสั่งสมมา ตรงนี้นะ คือ มาสเตอร์ก็เคยได้ไปเปรียบเทียบกับไอ้ เวลาเราพูดไมโครโฟน แล้วไมโครโฟนมันก็ไปออกที่ลำโพง แล้วตอนนี้นี้ลำโพงเนี่ยมันมีส่วนที่ว่ามาเข้าไมโครโฟนอ่ะ มันก็จะ เกิดเขาเรียกว่าเสียงมันหอนอ่ะมันวีดอ่ะ มันเกิด feedback นะ feedback เนี่ยมันจะดังตลอดเลยนะจะดังตลอดวีดจนกว่าเราจะเอาไมโครโฟนออกจากลำโพงหรือว่า ปรับ ปิดตำแหน่งลำไมโครโฟนใหม่ ให้มันไม่ตรงกับ ทีนี้ เราลองดูว่าไอ้เครื่องเสียงเราเนี่ย ถ้าเราถ้ามันวีดอยู่นะ ลำโพง อ่า แล้วก็ไมค์ก็จ่ออยู่หน้าลำโพงเลยอ่ะจ่อมันไปเนี่ยไอ้เสียงไมค์ก็เข้าลำโพงเสียงลำโพงเข้าไมค์เสียงไมค์เข้าลำโพงเสียงลำโพงเข้าไมค์หมุนวีดอยู่อย่างเงี้ยนะ มันจะวีดอยู่ ทั้งวันทั้งคืนแหละ จนกว่าเราจะชักปลั๊กออก อ่า อันนี้หมายความว่าการที่มัน เกิดการ Vibration นะ แล้วกุศล เหมือนเหมือนกับเราสร้างกุศลเล็กๆไปขยายผลกุศลที่มันยิ่งใหญ่ กุศลที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเวลาที่มันเข้ามาเนี่ย เข้ามาที่เรา มันก็มากระทบกับกุศลอันเล็กๆของเราขยายผลไปอีกออกไปใหญ่อีกเนี่ย มันก็หมุนวนอยู่อย่างนี้ ตลอดเวลา ไม่มีวันหยุดไม่ไม่มีการที่มันจะหยุดได้ นะ ทีนี้ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะต้องมีเขาเรียกว่า ถ้าสมมติของเราเป็นไฟฟ้าใช่ไหม ตรงนี้เราต้องมีฐานฐานของกุศลฐานของ บุญกุศลฐานของ ต้องมีฐานอยู่นะ นั่นหมายถึงว่า ตัวเราเนี่ย การที่เราโน้มกุศลทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันจะเป็นหน่วยไปกระตุ้นตลอด พอกุศลมันเกิดปุ๊บใช่ไหม แล้ว อ่ามันไปขยาย ขยายผลไปไกลๆไอ้กุศลใหญ่ๆแล้วก็ กลับมา ไอ้การที่มันกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่ตรงเนี้ย มันจะต้องมีพลังงานเนี่ยกุศลที่เป็นฐานน่ะ คอยป้อนตลอดตลอดตลอด นี่หมายถึงว่าที่มาสเตอร์ให้เราได้ สั่งสม กุศลเอาไว้ ก็คือ มีสติ msr ว่างทำงานแล้วก็น้อมกุศลนั่นแหละ อ่า คือกุศลตรงเนี้ยมันจะเป็นฐาน ฐานเพื่อที่จะให้ ตัว กุศลเนี่ยมัน Vibretion กุศลที่เกิดตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ย เกิดตัวใหม่ปุ๊บ ขณะที่เราเกิดตัวใหม่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะไป resonance กับกุศลที่มันอยู่ลึกๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราต้องว่างนะ อ่า มันต้องมีความความว่างเป็นเป็น background อยู่ใช่ไหม อันนี้ มาสเตอร์ก็ หมายถึงว่า เราต้องมีความว่างอ่ะ เป็นเป็นเป็นตัว เป็น background นี่หมายถึงว่าเราต้องมองเห็นทุกอย่างแล้วไง ตรงนี้เราเราเริ่มว่างพอเราว่างปั๊บเนี่ยสติ msr ว่างใช่ไหม แล้วทำงานแล้วโน้มกุศลปุ๊บเนี่ย ในความว่างที่มันอยู่เป็น background อยู่หลังเนี่ยใช่ไหม มันจะเป็นตัวที่ส่งกุศลเนี่ย ดันไป ไปดึงกุศลที่อดีตชาติอะไรก็แล้วแต่ที่ที่เราเคยสั่งสมไว้ทำไว้อะแต่แยะมากมายเนี่ย ดึงกลับมา ทีนี้กำลังที่จะไปดึงกลับมาเนี่ยมันต้องมี supply ใช่ไหม supply คือแหล่งจ่ายพลังงานตัวกุศลใหญ่เนี่ยมันต้องมีแหล่งจ่ายณตอนนี้มันต้องมีก่อน ก็คือมีพลังชีวิตแล้วก็มี พลังกุศลที่เราสะสมไว้สะสมไว้แต่ละวันเนี่ยก็จะวิ่งจืดไปเลย วิ่งจืดไปด้วยความว่างดัน แล้วก็ดึงกุศลนั้นกลับมาชาร์จไว้ มาไว้ แล้วถ้าเกิดมันมี resonance อีก ไอ้กุศลตัวฐานเนี่ยมันก็ต้องมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหม เนี่ยมันเป็นเขาเรียก เป็นกุศลที่ เป็นบุญกุศลที่มัน พลังงานมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะถ้าเป็นแหล่งแหล่งจ่ายพลังงานน่ะ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่อย่างเงี้ยเหมือนกับเราชาร์จชาร์จชาร์จไว้ชาร์จไว้ชาร์จไว้ตลอด ชาร์จเต็มตลอด แล้วกับแบตเตอรี่ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย ตรงนี้หมายถึงว่าในการหมุนเวียนของกุศลที่มันเป็นวงกุศลที่ที่มาสเตอร์พูดนะ กุศลหมุนเป็นไซโคลนเนี่ยมันเหมือนกุศลมันหมุน ต่อเนื่องหมุนเป็นไซโคลนเนี่ย ถ้ามันไม่มีพลังงานที่ไปสนับสนุนมันเนี่ยมันจะหยุดหมุน มันจะหยุด ดังนั้นถ้ากุศลมันมันมีเป็นฐานอยู่เนี่ย มันจะเกิดกุศลตัวต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นตัว ใช่ไหม งั้นพวกเราเนี่ย ต้องมีสติให้มันอ่านแล้วก็ว่าง ว่างให้มากๆการว่างนี่มันก็ ที่จริงๆแล้วเนี่ย เราจริงๆเนี่ย ตัวเราจริงๆเนี่ยคือตัวว่างแหละ ตัวเราจริงๆเนี่ยคือจิตว่าง ตัวเราคือ จิต ที่ ว่างแล้วก็เป็นเป็นธาตุรู้ด้วยจิตก็คือธาตุรู้นะเป็นธาตุรู้ที่มันว่างอ่ะมันบริสุทธิ์อ่ะจิตบริสุทธิ์ธาตุรู้บริสุทธิ์มันว่างๆตัวเราจริงเป็นแบบนั้น ถ้าเราอยู่ถ้าเราถอยมานิดเดียวนะ แค่เรามองความว่างอ่ะ มองด้วยใจของเราเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีความว่างอยู่แวบหนึ่งพอเจอความว่างปั๊บเนี่ยนะ แล้วหมายถึงว่าเวลาที่เราจะโน้มกุศลอะไรก็แล้วแต่ จะโน้มกุศลนี่หมายถึงว่าเราอยู่ในโลกียธรรมเนี่ยเราเรามันมันปรุงเราสังขารได้ พอโน้มกุศลเสร็จปุ๊บเราก็ถอยไปดูที่ความว่างปั๊บเนี่ยไอ้ตัว background หลังเนี่ยมันจะตัวตัวดัน ดันกุศลไป ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาลใช่ไหม ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ว่า ใจที่ว่างๆดันกุศลไปนู่น ไปไหนก็แล้วแต่ไปทั่วทุกสารทิศใช่ไหม แต่ว่า ไอ้ดันไป ทีนี้ ไปเจอ หมายถึงว่า มันก็จะไปเจอกุศลเก่าๆเก่าๆที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะไป resonance กัน resonance กับเรื่องราวที่จะมันเป็นกุศลเหมือนเหมือนกันนี่นะ ตรงนี้ต้องต้อง ต้องมีความเข้าใจนิดนึง นะ ฉะนั้นที่พระท่านบอกว่าให้เรามีความว่างไว้ตลอดแล้วก็โน้มกุศลเวลาทำงานเนี่ย ทำงานด้วยความว่าง ทำงานด้วยความว่าง แล้วก็โน้มกุศลตลอดไปเรื่อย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 เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนเป็นขณะขณะ นะ สองสามขณะสี่ขณะห้าขณะเอาโยมกลับมาทิ้งสองสามขณะสี่ขณะห้าขณะโน้มมาทีนึง นะเราทำไม่เครียดเราทำสบายสบาย ทีนี้ เป็นเรื่องกุศลช่วงหนึ่ง ทีนี้พอจิตว่างเนี่ยพอมันถอยกลับมาแล้วเนี่ย มันจะเห็นรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยรูปนามขันธ์ห้า รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะความรู้สึกทั้งหมดมันจะเห็นตามความเป็นจริงของมัน การที่จะเห็นความเป็นจริงเห็นความจริงเนี่ยมันมันเห็นได้สามสามอย่างถูกไหม ก็เห็นด้วยข้อแรกก็คือเห็นด้วยกฎด้วยกฎอะไร กฎไตรลักษณ์เนี่ยมันเห็นได้สามอย่าง เห็นด้วยอนิจจัง เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดดับเกิดดับเกิดดับโอ้มันเปลี่ยนแปลงเกิดดับมันไม่เที่ยงเลยเนาะมันเกิดดับเนาะอะไรเงี้ย อ่า แต่ต้องต้องเห็นความไม่เที่ยงอ่ะ มันต้องเจอกับสภาวะที่ไม่เที่ยงอยู่ตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไม่ไหวใช่ไหม โอ้ยทำทำทำงานไปอ้าวล้มเหลวอีกแล้วทำทำทำงานไปล้มเหลวอีกแล้วอย่างเงี้ย จนมันล้มเหลวจนกระทั่งอ๋อมันเป็นมันอย่างนี้นี่เอง กว่าใจมันจะยอมรับสภาพตรงนี้ได้เนี่ย เราจะเหน็ดเหนื่อยกันมากนะ หลายคนเนี่ย จะเหน็ดเหนื่อยกับตรงนี้ อ่ะอนิจจังเนี่ยมันทำให้เราเห็นได้ถูกไหม อีกอันนึงก็คือถ้าเราเห็นทุกข์เนี่ยก็จะเห็นธรรมได้ก็หมายถึงว่ามันจะต้องทุกข์ระทมขมขื่นเหลือเกิน นะ ทุกข์แล้วทุกข์เล่าทุกข์จนสงสารตัวเองอ่ะ <laughs> ทุกข์จนกระทั่งทุกข์ทุกข์โอ้ยทำไมเรานี่ทุกข์เหลือเกินเนาะทุกข์มันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาแต่ส่วนใหญ่เรามันก็คือทุกข์แหละ มันทุกข์นั้น การเห็นทุกข์นี่โอ้โหยิ่งหนักเลย ยิ่ง สงสารแบบเออ ขันธ์ห้านี่แบบว่า ขันธ์ห้านี่สะบักสะบอมอ่ะ เอาเป็นว่า แย่เลยอ่ะมันทุกข์ซะจน ถ้าทุกข์มากกว่านี้คือตายอ่ะนั่นแหละถ้าเห็นทุกข์ตรงนั้นเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย โอ้ จิตมันจะจางคลาย จากรูปนามขันธ์ห้า มันจะจางคลายสลัดคืนไป ตอนสลัดคืนเนี่ยโอ้ทุกข์ระทมขมขื่นเหลือเกิน ทีนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือเห็นอนัตตาใช่ไหมอันที่สามเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นอนิจจังก็คือเห็นความไม่เที่ยงเกิดดับเกิดดับเนี่ยทำอะไรก็ล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวตลอดก็ไม่ไหว เห็นทุกข์ก็โอ้โหทุกข์ตลอดขมขื่นตลอดเวลาก็ไม่ไหว แต่ถ้าเรามาเห็นอันที่สามเนี่ยก็เลยเห็นอนัตตา มาสเตอร์เนี่ยจะสอนเรื่องของอนัตตาเนี่ยเน้นมากๆ คือความไม่มีอัตตาตัวตนอยู่จริงครั้งแรกวันแรกที่สอน นี่นี่เลยนะครั้งวันแรกที่สอนเรื่องของ MSR อะไรเนี่ยที่สอนมาเนี่ยลดอัตราลงนะ ลดอัตราลงนะ แค่ลดอัตราเนี่ยมันไม่ได้มันมันมันไม่ได้ทุกข์ไม่ไม่ต้องเกิดไม่ต้องเห็น อะไรทั้งนั้นน่ะเนี่ย แต่ว่า เราเห็นอนัตตาเนี่ยหมายถึงว่า เราเห็นว่า มีปัญญาเท่านั้นเองมีปัญญาเห็นว่า อ๋อมันเปลี่ยนแปลงนี่ว่า อ๋อมันเป็นเล็กๆๆๆๆๆมันมันไม่มีตัวตนอยู่จริงนะมันเห็นได้หลายอย่างใช่ไหม แล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงจับขณะมันไม่ได้ นะ พอเรารู้ว่าอ๋อ เราบังคับมันไม่ได้ดีกว่า มันจะทุกข์เราก็บังคับไม่ให้มันไม่ทุกข์ไม่ได้ มันจะสุขจะบังคับไม่ให้มันสุขก็ไม่ได้ จะคิดจะบังคับไม่ให้มันคิดก็ไม่ได้ นั้นความคิดมันก็เกิดดับเกิดดับสุขก็เกิดดับทุกข์ก็เกิดดับ ทุกอย่างเกิดดับเกิดดับเกิดดับแต่มันบังคับไม่ได้ มันบังคับไม่ได้ ตรงนี้เราเอาปัญญาไปมองมันไปเลยเอาปัญญาไปมองตรงทุกข์เอาปัญญาไปมองตรงอนิจจังเนี่ย ใช้ปัญญาเนี่ยที่มาสเตอร์ อธิบายไป เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ทีนี้ปัญญาเนี่ย ปัญญาตัวนี้จะเห็นจริงๆเนี่ย มันจะต้องเป็นเห็นสภาวะธรรมจริงๆนั่นหมายถึงว่าเรามีสติ msr ว่างในแต่ละวันสติ msr ว่างแล้วทำงานในแต่ละวันโน้มกุศลกุศลกุศลถึงพร้อมปั๊บเนี่ย จิตมันถอยมาวับเลย เนี่ย เนี่ยการปฏิบัติที่มันไม่ทุกข์การปฏิบัติที่มันไม่ต้องเจอกับความที่มันไม่เที่ยงตลอดบ่อยๆบ่อยๆจนกระทั่งแล้วเราจะเจอสภาวะแบบเนี้ย หลายคนเนี่ยสะบักสะบอมมาก ที่มาสเตอร์เห็นตอนนี้นะ เห็นความที่มัน เห็นอนิจจังแล้วเราก็ตกอยู่สภาวะของอนิจจังอนิจจังพยายามที่จะมองอนิจจังให้มันเป็นอนิจจังให้ได้ให้ได้ เนี่ย แล้วจะมองยังไงแล้วเราจะอยู่กับมันไปทำไมก็ปัญญามันถึงแล้วก็มองไปเลยมันเป็นอนิจจัง มันทุกข์อยู่เหรอตอนนี้ทุกข์เหรอก็ปัญญาเราถึงแล้วก็รู้ว่ามันทุกข์ทุกข์ก็เกิดเกิดดับเกิดดับทุกข์เป็นขณะขณะอนิจจังก็เป็นขณะขณะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นขณะขณะ แต่อนัตตาเนี่ยคือมันไม่มีตัวตนเนี่ย มันเป็นของแน่ๆอยู่แล้วถ้ามันไม่มีตัวตนปั๊บมันว่างเลยพอมันว่างปั๊บมันเห็นสภาวะมันเห็นตัวมันเห็นเลย ธรรมธาตุจิตว่างเนี่ย จิตรู้ตัวรู้ที่ว่างบริสุทธิ์เนี่ย มันเห็นได้ทั้งทั้งรูปนามขันธ์ห้ามันเห็นได้ทั้งตัวเอง มันจะไปมันจะไปเกาะเกี่ยวขันธ์ห้าก็ได้แต่มันมันไม่เอาเกาะเกี่ยวแล้ว งั้นถ้าเราถอยออกมาหน่อยนึงเนี่ยแล้วไม่ไปต้องดูขันธ์ห้าไปทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆขันธ์ห้าก็ทำงานไป แต่ขณะนี้เรายังไม่เห็นความว่างเราก็ใช้จิตในขันธ์ห้าเนี่ย ทำงานไปแล้วแบบว่างๆว่างๆแล้วก็ลองมองไปที่จิตที่มันว่างที่มันว่างแบบเนี้ยมันว่างแบบเนี้ย อ่า เราต้องใช้จิตที่ขันธ์ห้าไปก่อนไง จำเป็นต้องยืมใช้ไปก่อน ขณะที่เรายืมใช้ไปเราก็ลดอัตราลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอจิตในขันธ์ห้ามันเห็นความว่างปั๊บนี่ ใช่ไหม มันว่างเลยสุญญตาวิหารมันพอเข้าสุญญตาปั๊บนี่ กรรมมันหยุดส่งผลทันที กิเลสกรรมวิบากนี่มันจะเดินช้ามากจะหนืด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 มากๆเลย ตรงนี้ถ้าทุกคนเข้าใจนะมันจะไม่ จะไม่ทุกข์มากนะ ก็ นะ ลดอัตราลงไป เรามองใจที่ว่าง เราจะเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงนะ มาสเตอร์ก็เห็นใจแหละบางคนก็ ยังยัง ยังไม่เข้าใจสภาวะธรรมจริงๆอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะตัวเหตุตรงนี้ถ้ามันว่างแล้วเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวมาเพราะว่าเราเนี่ย สัมมาทิฏฐิของเราเนี่ยมันมันเป็น คือปัญญาของพวกเราเนี่ยมันเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วไง มันเห็นทุกอย่างตามความจริงไปแล้วเพราะว่าเข้าใจรูปนามขันธ์ห้าแล้วว่ามันไม่เที่ยง นะมันเกิดดับมันบังคับไม่ได้ มันก็อยู่สามอย่างนี้แหละมันเป็นทุกข์อย่างนี้ เวทนา สุขทุกข์สุขทุกข์สุขทุกข์เกิดดับเกิดดับเกิดดับอ่าก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วมันก็ทำให้เราทุกข์ และเราก็บังคับมันไม่ได้ ใช่ไหม จริงๆแล้วตัวเวทนามันก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงมันก็ไม่ใช่เราด้วย มันก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงด้วย เดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันก็ดับสัญญาเกิดดับไม่มีตัวตนอยู่จริงสังขารปรุงแต่งเดี๋ยวปรุงเดี๋ยวคิดเดี๋ยวไม่คิดเดี๋ยวหยุดคิดมันก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง อ่า อ่า อ่าวิญญาณยิ่งเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเลยวิญญาณในขันธ์ห้านี่วิ่งตลอดวิ่งไปดูที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะปรุงเรื่องนั้นแต่งอ่า รู้สึกเรื่องตรงนี้เรื่องนั้นมากมาย สัญญาไอ้ตัววิญญาณในขันธ์ห้านะ จิตวิญญาณในขันธ์ห้าตัวนี้มันเกิดดับตลอดเวลา มัน ยิ่ง ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้เลย งั้นเราก็ สัมมาทิฏฐิเข้าใจว่าอ๋อมเป็นอย่างนี้แล้วก็จางคลายถอยออกมา ไอ้การที่ถอยออกมามันถอยไม่ได้ มันถอยออกมาได้แค่ ความคิด ทีนี้ การที่จะถอยออกมาได้แนบสนิทเนี่ย สติ MSR ว่างเนี่ยพึงพึงปฏิบัติไป สติ MSR ว่างทำงานเห็นทำงานด้วยความว่างทำงานด้วยความว่างทำงานด้วยความว่างไป ขนานกันไปอย่างเงี้ยนะ เอาจิตในขันธ์ห้าก่อนก็ได้ จิตธาตุรู้ในขันธ์ห้าเนี่ย ค่อยๆลด ค่อยๆลดความคิดลงไป ลดอัตตาตัวตนลงไป พอลดอัตตาตัวตนไปปั๊บแล้วก็เรามองไปที่จิตที่มันว่างเนี่ยมองไปเรื่อยค่อยๆมองไปทำงานไปแล้วก็มองที่จิตว่าง ก็จะเห็นจิตที่ว่างมันก็ว่างอ่ะว่างๆแล้วเห็นสิ่งที่มันว่างๆเนี่ยไอ้จิตที่ว่างเนี่ยคือ background ของทุกอย่าง พอเราโน้มกุศลปั้งไอ้จิตที่ว่างเนี่ยมันดัน ดันไปเลยมันดันกุศลตรงเนี้ย มันไม่ได้ดันไปไหนนะคือมัน มันดันส่งกระแส มันส่งคลื่นพลังงานของกุศลเนี่ย vibration vibration การสั่นสะเทือนของกุศลเนี่ยให้มันสะเทือนไปทุกอนุภาคของ แดนโลกธาตุทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยแหละ ทีนี้เราอ่ะอยู่แดนโลกธาตุไหนมาก่อนกัน ในสามแดนเนี่ยใช่ไหม กี่ภพกี่ชาติกี่หมื่นกี่แสนชาติก็ไม่รู้แหละมันก็ resonance เข้าหมดเพราะมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วไง ธาตุรู้ ธรรมธาตุบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ตรงเนี้ยมันเป็นความว่างที่มันเป็นเนื้อเดียวกันหมดมัน มันถึงกันหมดมันรู้หมด นะ อ้าว พูดพูดแล้วก็จะเหนื่อยๆ ก็ ให้ทุกคนมีสติ MSR ว่างกันไปแล้วก็ เดี๋ยวมองความว่างให้มากๆแค่ทุกคนจะเห็นความว่างพอเห็นความว่างแล้วทุกคนจะมีความสุข แม้แต่ว่าเราจะนอนโรงพยาบาลอยู่ อ่าแม้แต่เราจะทุกข์อยู่ แม้แต่เราจะอยู่ในห้องขังเนี่ย เขาขังไว้อ่ะ หรือว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะ มันก็มีความสุข เหมือนกับ คือมันสุขมันจากภายใน คือสุขที่มันจิตตัวตัวตัวจิตบริสุทธิ์มันบริสุทธิ์มันว่างมันอยู่ตลอดก็มันว่างได้อยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเราสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจิตบริสุทธิ์ตัวเนี้ย มันก็เห็นรูปนามขันธ์ห้าไปตามความเป็นจริงของมัน เนี่ย รูปนามขันธ์ห้ามัน เกิดโทสะเกิด โลภโกรธหลงอะไรต่างมันก็เกิดเป็นธรรมดาแต่มันไอตัวไอตัว จิตที่ว่างเนี่ยมันเห็นมันรู้หมด แต่มันไม่เอามันมายึดมาติดมาคล้อง เหมือนใบบัวเนี่ยน้ำไม่เกาะใบบัวฉันใด เนี่ยไอจิตตรงนี้มันก็ไม่เอาไอ จิต เกิดดับเกิดดับในขันธ์ห้าเนี่ยเอามา เกาะเกี่ยวมันไม่เอาแล้ว มันไม่ไปเกิดดับด้วยแล้ว มันว่างแล้วแต่มันเห็น แล้วก็เห็นตัวเองด้วย เนี่ย อ่ะ งั้นพวกเรา ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะ เราว่างได้ นะยิ่งเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้ ยิ่งเห็นความว่างได้ ได้ชัดเจน ทุกข์เกิดดับมันไม่ได้อยู่ทุกข์ตลอดไป อนิจจังก็เกิดดับมันก็มันอนิจจังก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อนิจจังมันก็เป็นขณะขณะทุกข์ก็เป็นขณะขณะอนัตตาตอนนี้ก็เป็นขณะขณะแต่ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็คือถอยมาหมดเลยเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโอ้ยมันเป็นอย่างนี้ อ่ะก็ติ MSR ว่างว่างกันสักเนี่ย ว่างกันสักแป๊บหนึ่งสักครึ่งนาทีนะ ว่างๆแล้วพี่ตามกันนำนำนำนั่งสมาธิเลยนะ อ่า
ค่ะ
อ้าวน้อมกุศล น้อมกุศล น้อมกุศลปุ๊บ มองใจที่ว่าง ว่าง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  ส่วนก็จะ vibration ไป ดันไป vibration ก็จะเป็นเนื้อเดียวกับกุศลเก่าๆที่เราเคยสั่งสมไว้ แล้วก็จะ ชาร์จเข้า เก็บเข้าเก็บกุศลไว้ เพื่อที่จะนำไปใช้เยอะแยะมากมายนะ ทีนี้ ใครมีอะไรสงสัย เอามาคุยกัน
ค่ะ